ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ตัวเลขด้วยการวาดภาพกันค่ะ อุปกรณ์มี 1 ดินสอ 2 สีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มวาดรูปที่เลขแรกกันเลยค่ะ เลขต่อไปเลข 2 นะคะ ต้องวาดกี่ภาพคะ ต้องค่ะ วาด 2 ภาพค่ะ วาดเลยนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้ค่ะ เด็กๆอาจจะวาดเหมือนคุณครูก็ได้ หรือจะวาดแตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ เลขที่เด็กๆเห็นคือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลข 3 ค่ะ คุณครูวาดเครื่องบินนะคะจำนวนทั้งหมด 3 ลำค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วก็ลงสีให้เรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ เลขต่อไปเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เลข 4 ค่ะ คุณครูเลือกวาดแอปเปิลสีแดงนะคะ ต่อไปเลยเลขอะไรคะ เลข 5 ค่ะ เก่งมากค่ะ คุณครูเลือกวาดหอยทากนะคะจำนวน 5 ตัว ลงสีนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เลขต่อไปเลข ถูกต้องค่ะ เลข 6 ค่ะ คุณครูเลือกวาดน้องหมีแพนด้านะคะ 6 แล้วต้องตามด้วยเลข 7 ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ครูเลือกวาดดอกไม้นะคะจำนวนทั้งหมด 7 ดอก และเลขสุดท้ายของวันนี้ที่เด็กๆจะเรียนรู้นะคะ คือเลข 8 ค่ะ ครูเลือกวาดดวงดาวนะคะ 8 ดวง นำรูปภาพที่วาดเสร็จแล้วมาลองเขียนเลขกันเองนะคะ โดยที่คุณครูมีวิธีการเขียนเลขให้เด็กๆดู ผ่านทางกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวมุมล่างสุดทางด้านขวามือนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเลข 8 อาราบิกค่ะ ใบงานคณิตศาสตร์ Math Worksheet นะคะ เหมือนเดิมเลยให้เด็กๆเขียนชื่อ ชั้นนะคะ แล้วก็เลขที่ของเด็กๆนะคะคำสั่งให้นักเรียนเขียนตัวเลขอาราบิกและระบายสีภาพให้สวยงาม เริ่มจากการเขียนตัวเลข 8 นะคะ ตัวใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับแรก จากนั้นเขียน 8 เล็กค่ะ ค่อยๆเขียนตามรอยประนะคะ พยายามไม่ให้ออกนอกรอยประนะคะ ถ้าเด็กๆเผลอเขียนออกไป เด็กๆก็สามารถใช้ยางลบลบออกแล้วก็เขียนใหม่อีกรอบนึงได้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนครบทุกบรรทัดแล้ว เด็กๆมาฝึกเขียนเลข 8 เองที่บรรทัดด้านล่างที่คุณครูเว้นว่างไว้นะคะ โดยให้เด็กๆเขียนเองนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนครบทั้งหมด 4 ตัวแล้วนะคะ ให้มาระบายสีปลานะคะจำนวน 8 ตัวให้สวยงาม จากนั้นนะคะ ให้เก็บรวบรวมใบงานมาส่งคุณครูตอนเปิดเทอมค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ